โอเคครับเก็บงานแล้วครับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับใจถึงพึ่งได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝนตกเราก็ทำกันอยู่นะครับ เรามาดูนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายรถแบบ แบบที่เราจะไม่ทำกันนะครับที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับ เราจะย้ายยังไงเดี๋ยวรอชมนะครับ ก็ผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับตอนที่มาลงงานนะเพราะว่าผมติดเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวัน อาทิตย์นะครับผมติดเรียนก็เลยไม่ได้มาถ่ายตอนรถทำงานแรกๆนะครับ แอร์ไม่มีครับกระจกหลังก็มีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่า มันหลุดนะครับ ทำงานติดข้างถนนก็อย่างนี้แหละครับเรื่องรถเรื่องลาอะไรลำบากนะครับเพราะว่ารถมันมีมา วิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็ต้องระวังกันนะครับ โอ้ มันก็จะเลอะๆเทอะๆเปื้อนๆเปื้อนๆหน่อยครับ มาเร็วด้วยนะเพราะมันเป็นทางตรงนะครับ นะครับเป็นทางตรงนะครับ แล้วก็จะมีแอ่งน้ำรถมันก็จะหลบมาครับเป็นทางตรงอย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ย เขาเพิ่งจะเก็บไอ้นี่เข้าไปเองนะเราจะเอาเข้าไปในที่เขาอีกเหรอ
ต้องคนเก็บจากตรงโน้นมาวางไว้ตรงนี้
เออเขาอุตส่าห์เก็บมาจากข้างนอก
แล้วทำไมไม่มาเอาของนี้
จะไปรู้เขาไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยพอถ่ายปุ๊บฝนตกอีกแยะ
เพราะว่ามันย้ายมันก็จะอย่างเงี้ย
ไอ้เก่งเมื่อกี้เมื่อกี้เยี่ยวกำแพงเขาใช่ไหม
ทำไม
เขาบอกไอ้เด็กไอ้เด็กเหี้ยเลย เขาบอกอย่าไปเยี่ยวข้างกำแพงอย่าไปเยี่ยวข้างกำแพงไอ้โน้ต
ไม่ใช่ดิผม
ถ่ายไม่ได้ดิเขาบอกอย่าไปเยี่ยวข้างกำแพงเขาเจ้าของไง
ไม่ได้ไปเองไปเยี่ยวในไร่
มันเยี่ยวได้เยี่ยวได้ก็ดีดีโล่งขนาดนี้
ถ้ามันไม่ได้ไปเยี่ยวไปเยี่ยวข้างในไร่หรอ
ดูท่าขับซะก่อนเป็นไงดูท่าขับซะก่อน
ตัดจริง
จบงานแล้วนะจบงานแล้วนะจบงานแล้วนะ รถมาครับต้องบอกให้รถหยุดนะครับ ไอ้คนโบกรถครับผมครับ พี่นัท วานเอาขาคำขึ้นดีดิ ขายนะนะวานเอาขึ้นดี เก็บงานหน่อยครับเก็บงานหน่อยจะกลับบ้านแล้วเก็บงานหน่อยเก็บให้ดีหน่อยนะครับ โอ้โอ้โอ้สายสายเป็นงูเลย ขึ้นแล้ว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 รอสักครู่นะครับ อัดสองครับซ้อนสองนะครับ ซ้อนสองครับซ้อนสอง มันไม่กล้าหรอ มันขึ้นลำบากนะเพราะว่ารถมันไอ้นี่อยู่ เค้งไม่ทำข่าวไว้อะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขึ้นแพ็คคู่ครับ ทีมงานอัศวินแมคโครนะครับขึ้นแพ็คคู่นะครับ โหแค่คลิปเดียวนี่ จะสิบนาทีเอา แล้วคลิปแรกเมื่อกี้อะครับ สองนาทีฝ่าๆ สองทำเป็นสองคลิปแล้วกันครับ ไม่ว่ากันดิ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่ถึงบ้านไม่น่าถ่ายลงครับตอนลงก็มันคล้ายๆกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับย้ายทีเดียวสองคันนะครับ หกสิบแทรกเตอร์นะครับสิบสองล้อดีอย่างนี้ครับผม แต่ว่าอันนี้ช่วงสั้นไปหน่อยนะครับประมาณหกเมตรห้าสิบนะครับเพราะว่าผมตัดท้ายไปห้าสิบเซนนะครับเพราะว่า มันต่อทะเบียนไม่ได้นะครับ เจอกันครับสวัสดีครับ